สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า แย่งกันซื้อครีม อีพวก ใจบอดตาบอด ตายไปกี่ชาติก็ยังโง่ดักดานเหมือนเดิม สนับสนุนจำเลย คดีเจตนาฆ่าคนตาย ภายหลังจากที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนที่สนับสนุนจำเลย คือคนจำพวก จิตใจอำมหิต เติบโตมาแบบตกนรก ตั้งแต่เกิด มีความชั่ว ในจิตใจ ฝักใฝ่ความเลว คนที่มีศีลเสมอกัน เขาก็คบกันได้ พวกโง่มันไม่รู้ความเรื่องครีมอะไรเลย หน้าพังตาย พวกควายเอ้ย มีแต่คนโง่ๆ ถ้าได้มาแบบบริสุทธิ์ ไม่ได้หลอกลวงใครก็น่าสนับสนุน คนดีเขาไม่สนับสนุนคนชั่วหรอก เชิญพวกคุณสนับสนุนให้เต็มที่เลยค่ะ พวกเปรตสัมภเวสี มันจะร่วมกันทำแต่สิ่งไม่ดีบ่อยๆค่ะ ทางไหนจะได้ง่ายๆ พวก FC ก็โง่ เป็นควายให้เขาจูง ได้บาปกรรมจริงๆ พวกเขาเคยสร้างกรรมสร้างเวรร่วมกันมา ถ้าจะชั่วขนาดไหนก็ว่าดี ถ้าจะดีแค่ไหนก็ว่าชั่ว นี่แหละกรรม ครบเปรตใจ ก็เป็นเปรต ครบผี ใจก็เป็นผีเป็นสัตว์นรก ครบพระอรหันต์ก็ไปสวรรค์นิพพาน นี่เป็นความจริง เมื่อไหร่พวกมันจะจูงมือกันเข้าคุกสักที อยากเห็นวันนั้นมากที่สุดเลยครับ เจ้าของครีมบำรุงผิว สวยอย่างกับนางฟ้าเนาะ ดารา แสดงก็เก่ง ขอแช่ง ทั้งสองคน เลยไม่มียางอาย ครีมผสมน้ำเหลืองโอมเพียงมะลึกกึกกึย ว่าไง จากไม่มีฝาบ้าน ตอนนี้จำเลยเปิดบริษัทแล้วครับ ขอบคุณ FC ควายมากครับ สนับสนุนกันเยอะๆ เดี๋ยวทรัพย์สินมันสร้างก็โดนยึดให้ฝ่ายแม่น้องหมด ไม่ซื้ออยู่แล้ว ใช้ครีมเดิมๆ คุณภาพดีแล้ว ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ ปล่อยพวก FC บ้าๆบอๆ ให้มันสนับสนุนกลุ่มจำเลยไปเถอะครับ ทำงานทำการ หาเลี้ยงเขา แย่งกันโอนสมควรแล้ว เกิดมาทั้งที ยอมเป็นทาสคนอีก สมควรครับ บีบน้ำตา บอกว่าปลื้ม หนังหน้าหยาบ เหมือนส่งติง คงทำเป็นกระแส ว่าคนแย่งกันซื้อมั้ง ก็คนพวกเดียวกันนั่นแหละ ไม่รู้ใช่พวก หน้าม้า โดนจ้างมาหรือเปล่า พวยและเถิก ไม่สวยสักหน่อย เอามาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไงวะ สองผัวเมียนี่ นอมินี ไม่อยากทำก็ต้องทำ เพราะต้องเอาเงินมาสู้ คนที่คิดแผน ก็ชักจะร่อยหรอ ครั้งจากขอบริจาค FC ก็เขิน เลยออกมาขายของ ต่างจากบริจาค ราคาเอาเปรียบผู้บริโภคมาก สร้างภาพไปเรื่อย ศีลเสมอกัน ผลประโยชน์ล้วนๆ ถึงคบกันได้ ครีมรู้ว่าจะแพงไปไหม คนไม่มีเงินคงไม่กล้าใช้ สภาวะโรคระบาดอย่างหนัก อยู่เอาเงินใส่กระเป๋า ไว้ซื้ออย่างอื่นดีกว่าครับ ไม่ซื้อของไอ้พวย คนที่ฆ่าคนตายได้ แม้กระทั่งเด็ก ใครซื้อครีมของจำเลยสองตัวนี้ ใช้ โอ้ย สยองแทน 790 โห ให้ใช้ฟรี ตู่ยังไม่เอาเลย จะเอามาทาส่งติง เสนียดก็จะติดเท้า ราคาก็แพง มีแต่คนตาบอดเท่านั้นแหละ ที่ช่วยมันสนับสนุน ตั้งบริษัทบังหน้า สร้างบทละครเก่งมาก เลยนะไอ้จำเลย คนซื้อน่ะ ไม่ใช่ FC มันหรอก แต่เป็นพวกแครอทจ้างวาน ยูทูบเบอร์บางคนตาไม่บอดหรอก แต่แกล้งตาบอด เพราะกลัวจะไม่มีรายได้ สคบ.ตรวจสอบด่วนเลยจ้า กฎหมายอาจดูไม่ค่อยยุติธรรม แต่กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอค่ะ ประธานบริษัทอย่าลืม เอาทาซาน กระแต กระต่าย มาร่วมหุ้นด้วยนะจ๊ะ อ้าวเฮ้ย ครีมกระปุกเดียว ซื้อข้าวสารได้เป็นกระสอบ คนเราสมัยนี้ แยกแยะไม่ออก สนับสนุนคนชั่ว อยากให้เด็กคนนั้นเป็นลูกหลานของคุณจริง จังอยากรู้ว่า พวกคุณยังสนับสนุนคนชั่วอยู่หรือเปล่า คดียังไม่จบ รีบกอบโกยจาก FC ไม่รวยจะว่ายังไงแล้ว น่าจะตั้งชื่อบริษัท ฆาตกรครีมจำกัด ฮ่าฮ่าฮ่า พวกมันก็พวกเดียวกัน สร้างภาพ คนทั่วไปเขาไม่ได้โง่นะ มีแต่พวก FC ที่กินหญ้าเท่านั้นแหละ หน้าม้าล้วนๆ ซื้อทำไมคนโง่เท่านั้น ตกเป็นเหยื่อของคนอย่างมัน ให้ฟรีๆยังไม่เอาเลยจ้า แถวบ้านผมไม่มีใครซื้อนะครับ ไม่ได้กินหญ้าครับ ใครเนาะไปสนับสนุนผู้ต้องหาคดีเจตนาฆ่าคนตาย ที่มันใจอำมหิต ชั่วช้า อีกไม่กี่วัน ก็เข้าคุกแล้ว ช่องใหญ่กกอก ซื้อกันเองวันแรก100 กล่อง จัดฉากซื้อกันเอง ฮ่าฮ่าฮ่า แค่นี้ก็รู้แล้วว่าหน้าม้าชัดๆ อาจจะมีและเป็นไปได้มาก กรณีแบบนี้ เรื่องการฟอกเงินจริงๆ แล้วงานนี้ ใครก็ได้ ตรวจสอบแล้วจะเจอ ความเป็นจริง ถ้ามาลักษณะแบบนี้นะ ไม่น่ารอด ตามแนวทางการเรียนรู้มา บริษัทของนำเข้า ถ้าไม่มีคนอยู่เบื้องหลัง สมอง เท่าไอ้นี่นะ ตั้งบริษัทไม่ได้หรอก ตำรวจบอกให้แสดงละครไป แต่แกก็เล่นใหญ่เกิน ไม่อายเลยเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างภาพทั้งนั้น เข้าคุกเมื่อไหร่ ก็จบตัวใครตัวมัน